สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้อาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาล ก็มาพบกับพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ ก็ช่วงนี้ช่วงใกล้ๆพลบค่ำนะครับ อ่าอยู่อยู่ในซอยเอกมัยสามสิบนะครับเขตมหานาเราครับ ก็ สวัสดีพี่น้องนะครับที่ติดตามรายการของอาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาลนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่าเรื่องภูตผีปีศาจวิญญาณนะครับเรื่องกรรม กรรมบันดาลนะครับ เรื่องกฎแห่งกรรม นะครับและเรื่องการแก้กรรมนะครับ ก็จะมีหลายๆเคสนะครับที่ บางครั้งนี่ เขาแก้ปัญหาไม่ได้นะครับเขาก็มาหาอาจารย์อาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าอ๋อ เอ่อ เป็นเป็นเรื่องของกรรมในอดีตนะครับอาจจะ ไปทำกรรมมาพอชาตินี้ก็จะมีอาการ เขาเรียกอะไรดวงตก ดวงตกนะครับแล้วก็ ทำอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ แล้วก็มีอาการซึมเศร้าง่วงเหงาหาวนอนอะไรเงี้ย อาจารย์ก็เดินดูให้ว่าอ๋อแสดงว่าเขา อดีตชาติเขาไปทำกรรมไว้อาจจะไป เกี่ยวกับเหมือนดูหมิ่นคนยากคนจนหรือผู้ถือศีลอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ หรือว่าเขาตามหลักการแล้วเขาจะห้ามดูหมิ่นคนยากคนจนนะครับเรามีแต่ว่าเออจะสงสารช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย อ่าให้เงินให้ทองให้ข้าวกินอะไรเงี้ยก็จะพอชาตินี้ก็จะมีเงินมีทองมีความร่ำรวยมีมีอาหารการกินแต่ชาติที่แล้วไปดูถูกเขาชาตินี้ก็จะรับผลกรรมคือว่าก็จะมีปัญหาเรื่อง อ่า อ่า ขัดสนนะครับเรื่องเกี่ยวกับอ่าอาชีพเรื่องการทำมาหากินก็จะตกยากนะครับวิธีแก้ก็คือเราต้องไปแก้กรรมขอขมากรรมนะครับ ก็เอ่อข้าพเจ้าก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ขอ พญานาคเนี่ยดูแลพระพุทธศาสนาอยู่นะครับถ้าเราไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พญานาคนี่ก็ ก็จะ อ่า หลุดพ้นในตรงนี้นะครับเราไปทำบุญแล้วก็ขอ อโหสิกรรมให้แก่เจ้ากรรมนายเวรนะครับอย่างที่ข้าพเจ้าแนะนำไปก็คือมีอ่าทาง ทางปู่ศรีสุโธนะครับปู่อนันตนาคราชนะครับทาง อ่า ทางทางภาคอีสานนะครับก็ไปมีหลายๆจังหวัดนะครับก็ไปทำบุญกันนะครับอาบน้ำมนต์นะครับ สองวัดสามวัดนะครับก็จะหาย ครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของการแก้วิบากกรรมนะครับบางคนก็มีการแพ้ผื่นคันอะไรต่างๆนี่ก็ต้องไป ทำบุญขอขมากรรมเหมือนกันบางทีเราไปบนบานเทพเทวดาไว้นะครับแล้วเราไม่แก้นะครับ บางทีไป ขูดพระเอาทองพระนี่ก็พอชาตินี้ก็ ก็จะมีลักษณะว่าผื่นคันแดงนะครับเราก็ต้องไปปิดทองพระ หรือไม่ก็สร้างพระสร้างถวายองค์พระ ถวายปัจจัยนะครับถวายเติมน้ำมันตะเกียงนะครับเติมน้ำมันตะเกียงก็จะหายนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องการแก้แก้วิบากกรรม นะครับก็ ก็เรียนพี่น้อง นะครับว่าเออ ยุคนี้เป็นยุคที่ เป็นยุคที่กึ่งพุทธกาลแล้วครับเราก็จะมีเหตุภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศฝนตก ฟ้าร้องพายุ มาน้ำท่วมนะครับหลายจังหวัด ไม่ว่าจะประเทศไทยหรือต่างประเทศต่างๆก็ประสบ ชะตากรรมอันนี้มาเป็นเป็นชะตาชะตากรรมของ ของ ของประเทศเราของโลกเรานะครับ ซึ่งเราจะต้อง ทำบุญทำกุศลนะครับให้มีจิตเมตตานะครับเมื่อใดถ้า พี่น้องประชาชนนี่ครับ มีจิตใจตกต่ำนะครับไม่ถือศีลไม่ทำบุญสุนทาน นะครับมีความเห็นแก่ตัวนะครับอาฆาตมาร้ายทะเลาะวิวาทกันเนี่ยดินฟ้าอากาศก็จะลงโทษนะครับฟ้าดินก็ลงโทษ นะครับไม่ว่าจะเป็นฟ้าดินแล้วก็จะเกิดภัยพิบัติเช่นมีสงครามนะครับ รบราฆ่าฟันกันนะครับ ก็เหมือนเหมือนว่านรกแตกครับภูตผีปีศาจวิญญาณเนี่ยมันก็ขึ้นมาบนโลกมนุษย์ก็มาสิง กับบรรดามนุษย์เราเนี่ยครับให้เกิดการทะเลาะวิวาทรบราฆ่าฟันกันวิธีแก้นี่เราจิตใจเราต้องเป็นบุญนะครับจิตใจเราหนักแน่น ถ้าเราจิตใจเราเป็นบุญหนักแน่น เราก็จะไม่โกรธไม่เกลียดไม่รบราฆ่าฟันเราจะมีรอยยิ้มมีแต่คุณงามความดี มาคุยกันนะครับแบ่งปันกันนะครับบริจาคเงินบริจาคทอง อาหารต่างๆไม่ว่าที่อยู่อาศัยต่างๆเนี่ยถ้าพี่น้องมีความเมตตานะครับ ยุคยุคยุคที่ยุคมืดนี่มันก็จะหายไปครับก็จะเป็นยุคที่สิ่งวิไลนะครับวิไลคือ พี่น้องมีแต่ คนใจบุญสุนทานจิตเมตตานะครับ ทำบุญทำทานทำจิตเมตตาเนี่ยก็จะ ทำให้บ้านเราสังคมเรามนุษย์เราเนี่ยอยู่ได้ นะครับก็ ก็อันนี้ก็เคยอาจารย์เล่าว่าเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็พอดีก็จะพยายามแก้นะบางทีเราก็ต้องมีการสวดมนต์ นั่งกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับ แต่บางที่เนี่ยบางที่อากาศแห้งแล้งเนี่ย อาจารย์ก็เห็นว่าเออเราอาจารย์อาจจะสวดมนต์ เรียกฝนให้ไม่ตกในที่แห้งแล้งนะครับเขาจะได้มีน้ำ อ่าไว้ปลูกข้าวปลูกพืชไร่เลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยไว้ใช้ ไว้ใช้อุปโภคบริโภคอะไร อาจารย์ก็ อาสวดมนต์ขอฝนได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของของพลังจักรวาลนะครับ แล้วก็ ในส่วน ในส่วนที่เรื่องภูตผีปีศาจนี่ อาจารย์ก็ประสบมาหลายๆเคสนะครับบางคนโดนผีเข้า โดนผีเข้าเดี๋ยวผีออกเดี๋ยวผีเข้าเนี่ยพอดีเรามองอากาศเรารู้นะครับ บางทีเขาก็นิสัยเขาดีพูดจาเรียบร้อย บางครั้งก็มีอารมณ์โกรธนะครับ โกรธโมโหร้ายเงี้ยแสดงว่า ภูตผีปีศาจหรือวิญญาณเนี่ยเข้าแฝงเขาเขาไม่สามารถควบคุมได้ ครับ ถ้า บางเคสนี่ แฝงแล้วไปผูกคอตายมีนะครับก็ไปช่วยกัน พอฟื้นขึ้นมาก็ไม่ทราบว่า ว่าเป็นอะไรนะครับก็เลยมีชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเดินไปแล้วไปผูกคอตายชาวบ้านช่วยลงมา ครับ ก็นี่ก็เป็นวิบากกรรมถือว่าจะไปไหนก็ตามนะครับเราก็ต้อง อาสวมพระหรือจิตมั่นคงครับอย่าไปทักทายอ่าภูตผีปีศาจอะไรอย่าไปทักทายมันอย่าไปท้าว่ามีจริงไหมอะไรอย่าไปทักทายทุกทุกที่มีทีก็ไม่ว่าเจ้าที่เจ้าทางอะไรต่างๆเนี่ย บางครั้งบางครั้งนี่บางคนไม่เชื่อนะครับอย่างศาลพระภูมิเนี่ยไปปัสสาวะรถเนี่ยก็อวัยวะเพศเนี่ยผู้ชายเนี่ยก็จะบวมต้องไปขอเข้ามาเลยนะครับ อันนี้ก็อันนี้บางครั้งบางครั้งนี่แม้กระทั่งเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย ไปตั้งศาลพระภูมิเนี่ยถ้าทำไม่ถูกต้องเนี่ยก็ถูกลงโทษก็มี สมาชิกของข้าพเจ้าสองคนก็เป็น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 ร่างทรงของอ่า อ่าปู่ปู่ฤาษีนะครับปู่ฤาษีกับ กับอ่า เทพนรสิงห์นะครับปรากฏว่าสองคนนี้ไปทำพิธี อ่า ยกตั้งศาลพระภูมินะครับปรากฏว่าไม่ได้ทำพิธีให้ถูกต้องไม่ได้ถอน ไม่ตั้งไม่จ้วงเจ้าที่ลงโทษนะครับเจ้าที่เป็นงู ก็พ่นพิษใส่นะครับ ก็ปรากฏว่าโดนโดนมาทั้งคู่เลยอ่าคนที่นรสิงห์นี่เขาก็ไปแก้นะครับอาบน้ำมนต์ไปให้อาจารย์เก่งๆถอนส่วนอีกองค์หนึ่งปู่ฤาษีเนี่ยมาให้อาจารย์สุรัตน์ถอน แล้วก็ใช้แหวนหมุนนะครับปรากฏว่าอ้วกออกมาหมดเลย แล้วก็อาการที่เขาเจ็บหลังเจ็บอะไรเนี่ยหายหายไปปกติเลย ตอนนี้เอ่ออาจารย์เลยแนะนำว่าอย่า อย่าไปทำในสิ่งที่เราไม่รู้เราไม่เห็น ก็ลงโทษตอนนี้อาปู่ฤาษีคนนี้ได้ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับคือเขาไม่ไม่ปฏิบัติถือศีลภาวนาอะไรเนี่ย วิญญาณเขาก็ยังล่องลอยอยู่นะครับ อาจารย์อาจารย์ก็เลย ตามไปดูนะครับว่า อ่าพุทธวิญญาณเขายังล่องลอยอยู่บนรถเป็นสัมภเวสีอยู่นะครับก็อยู่กับบ้านนะครับ เหมือนเป็นเจ้าที่อยู่กับบ้าน ก็ก็อยู่นั้นประมาณยี่สิบสามสิบปีเขาถึงจะได้ไปไปผุดไปเกิดนะครับคือเขาห่วงบ้านแล้วเขาตายตายก็จะวิญญาณก็อยู่ที่บ้าน อันนี้เป็นปู่ฤาษีนะครับ อาจารย์ก็ตามดูแล้วก็วิญญาณก็ยังอยู่นะครับ ส่วน ส่วนก็มีบางคนนี่ อยากไปร่างทรงก็เชิญปู่พญานาคเข้า พอเข้ามาปุ๊บ ก็ อาจารย์ก็ถามว่าเออใช่ปู่ไหมเข้าเข้าพยักหน้าแล้วก็สูบบุหรี่เสร็จแล้วก็ให้หวย เขียนมาก็ปรากฏว่าหวยนั้นถูกก็แม่น เออแล้วหลังจากนั้นก็ออกพอออกปั๊บอาจารย์ก็เลยถามไอ้ไอ้เพื่อนเนี่ยที่เป็นที่เรียกเข้าทรงเนี่ย ปรากฏว่าเขาบอกเขาไม่รู้เขาเชิญปู่พญานาคมาจากสระบุรีนู่นน่ะ แต่อาจารย์ตามดูแล้วอาจารย์เห็นว่าตัวใหญ่มากนะตัว เท่ากับบ้านเนี่ยหัวเท่าบ้านหางยาวเป็นกิโลเลยนะ อยู่ อยู่อีกเมืองเมืองอยู่ในมิติอีกมิติหนึ่งอ่ะจะอยู่ในบริเวณเขาแถวราชบุรีราชไอ้สระบุรีนะครับ ในสระบุรีเนี่ยมันจะมีเมืองเหมือนเมืองบางบทนะครับเป็นเมืองของพญานาคอยู่ตรงนั้นนะอีกโลกนึงอ่ะเป็นโลกของพญานาคอยู่ตรงนั้น เขาออกออกมาจากโลกพญานาคแล้วออกมามามาที่โลกมนุษย์ได้ ก็สามารถแปลงเป็นร่างคนได้พญานาคเนี่ย ครับอยู่ในชั้นจาตุมหาราชิกาปรากฏว่าไอ้เพื่อนคนเนี้ยพอตกคืนเขาก็มีสติฟั่นเฟือนนะครับเดี๋ยวผีเข้าเดี๋ยวเทวดาเข้า ก็เดี๋ยวจะปีนหน้าต่างบอกจะกระโดดเทพเขากวักมือเรียกจะโดดไปหาเขาจะบินไปหาเขาก็เลยจับกันนะครับเอ่อภรรยาแล้วก็ญาติก็เลยจับ โทรเรียก เรียกเอ่อ พยาบรถ รถหมอรถพยาบาลมารับตัวไปไปส่งโรงพยาบาลนะครับก็อยู่โรงพยาบาลประมาณสองเดือนนะครับ ระหว่างอยู่นั้นน่ะก็มีอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็มัดแขนมัดขาเนี่ยจะโดดหน้าต่างนะครับเออก็ก็อยู่ในการรักษาของหมอพยาบาลอาจารย์ก็ไปดูประมาณเกือบเกือบสองเดือนแล้วครับอาจารย์ก็ไปดูก็เลยเอาแหวนไปแขวนแขวนแล้ว ก็อาการดีขึ้นนะครับอาการดีก็หลังจากนั้นมาสองวันก็ออกจากโรงพยาบาล พอออกจากโรงพยาบาลครับพระเจ้าก็ไปเยี่ยมเขาที่บ้านทีเขาก็จำอาจารย์ไม่ได้นะครับคือ สติเขาเพี้ยน ทำอะไรไม่รู้เรื่องก็เลย ตอนนี้เดินสวนอาจารย์ยังจำอาจารย์ไม่ได้เลยก็เนี่ยผลในการที่อยากไปร่างทรงแล้วไปเชิญพญานาคเข้ามาตัวเอง ไม่ไม่มีพลังวิเศษหรือพลัง ศีลสมาธิปัญญา เนี่ยถึงแม้ว่าจะเคยบวชมาก็ตามเนี่ยแต่ว่าไม่เคยปฏิบัติที่ถูกต้องเลยนะครับก็ก็เห็นว่า เอ่อถ้าถ้าไม่ได้ปฏิบัติมาให้ถูกต้องเนี่ยก็ ก็ทำให้สติฟั่นเฟือนเพี้ยนได้นะครับ อันอันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งครับแล้วเขาเนี่ย เขานี่เขาจะเหมือน มีอาการ แบบจิตตกนะฮะจิตตก ตอนนี้ก็เลยแยกทางกับภรรยาเขาอยู่นะครับก็กลับไปอยู่บ้านนอก นะครับ ก็มีเองหลายๆเคสนะครับกรณีที่ ภูตผีปีศาจวิญญาณเนี่ยครับ อย่างกรณีเข้าแล้วท้องโตเนี่ย เข้าแล้วผู้หญิงนะครับเข้าแล้วท้องโตก็ก็โดนปล่อยของมา ก็ก็ไปหาหมอโรงพยาบาลก็หมอก็เจาะเอาน้ำออกก็แห้งลง นะครับแต่อาจารย์ดูแล้วก็โดนพวกผีปอบสิงอยู่อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ อาจารย์ไปเยี่ยมก็เหมือนมองหน้าตาอยากกินเป็ดกินไก่อะไรอย่างเงี้ย ก็ อยากกินเป็ดกินไก่นะครับอาจารย์ไปดูแล้วก็มีอาการดุ นอนนอนอยู่ฮะปรากฏว่าเตียงนอนเนี่ยเขาอยู่เสมอกับหน้าต่างนะครับแสดงว่า ไอ้คุณไสยหรือภูตผีปีศาจมันเข้าทางหน้าต่างแล้วขาขาไปนอนชี้ออกทางหน้าต่าง เตียงอยู่ระดับหน้าต่างก็ทำให้เกิดเหตุอย่างนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าอยู่ได้วัน เดือนเดือนที่สองเนี่ยก็เสียชีวิตนะครับวิญญาณก็ล่อนเร่พเนจรเป็นสัมภเวสีอยู่ ตอนนี้นะครับ ก็จะเรียนให้ว่าว่าภูตผีปีศาจเนี่ยเข้าได้แล้วอีกคนเป็นผู้ชายนะครับผู้ชายก็โดนเหมือนกัน ท้องโตเหมือนกันอาจารย์ไปดูแล้วก็ไม่น่ารอดนะครับ อยู่ได้ประมาณสองเดือนกว่าๆแกก็เสียชีวิตวิญญาณก็ล่อนเร่พเนจรนะครับ อ่าใช้ใช้กรรมนะครับ ก็จะมีอีกคนหนึ่งครับอ่าอ่าอาจารย์ลุงอาจารย์ลุงแก่นะครับเขาก็เสียชีวิตไปแล้ว อาจารย์ก็เคยไปเยี่ยมก่อนที่เขาเสียชีวิตนะครับ เออเขาก็ เขาก็เชื่อถือไอ้โชคลาภไอ้โชคไสยศาสตร์อะไรเหมือนกันเขาก็ไปไหว้พระไม่ใช่แต่ว่าถึงเวลาของเขานะครับ ถึงเวลาเขาเขาจะต้อง อ่าอ่าเหมือนดวงดวงชะตาเขาหมดอายุ นะครับ คือเขา เอ่ออาจารย์ไปดูแล้วลักษณะหมองคล้ำนะครับดูโหงวเฮ้งแล้ว ไม่น่ารอดนะครับหมองคล้ำก็อยู่ไม่กี่เดือนก็เสียชีวิตนะครับวิญญาณก็ยังร่องรอยอยู่นะครับเป็นสัมภเวสีอยู่สักสิบปียี่สิบปีอยู่บ้านเขานี่ครับ จะไป ที่ดินของเขาไปบ้านเขาไปเยี่ยม อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยก็ดูแล้วว่าเออเนี่ย วิญญาณ หลังการตายแล้วเนี่ยวิญญาณไปไหนครับก็ก็ไปเมืองยมโลกนะครับ ก็มีเคสหนึ่งนะครับ ลุงอีกคนหนึ่งครับอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเนี่ย ตายไปสามวันแล้วฟื้นนะครับแล้วมาเล่าให้อาจารย์ฟัง บอกว่าเนี่ย เดินไปในเมืองยมโลกทางมืดๆเปลี่ยวๆเนี่ย นะครับแล้วก็พอดีก็ใส่พระไป ใส่พระหลวงพ่อทวดเนี่ยก็พอดีเดินไปเรื่อยๆก็จะเห็น ในเงามืดๆนะครับเป็นทางเดินเปลี่ยวสลัวๆนะครับแล้วก็มีมีวินมีคนเดินไปเยอะมากเลยเดินก็ ตาลุงคนนี้ก็เดินเดินไปเรื่อยๆเดินตามเข้าไปปรากฏว่าก็มีเสียงตะโกนเรียกว่า อ้าวลุงลุง จะไปไหนเมืองนรกยังไม่ต้องไปกลับมาก่อนลุงก็กลับมาก็เห็นเป็นเป็นพระรูปพระสงฆ์นะ แก่ๆนะแต่จำไม่ได้ว่าเป็นองค์ไหนนะบอกเอ้ยให้กลับไปยังเจ้ายังไม่ตายจะมาทำไมจะเดินตามเขาไปทำไมให้กลับไป บอกว่าไอ้ไอ้ไอ้ตาลุงลุงนี่เขาก็เลยเดินกลับเดินกลับปั๊บแล้วก็ไปเข้าร่างฟื้นเลย นะครับระหว่างที่เขาเดินไปเดินมาเนี่ยสามวันสามคืนนะครับเขาก็ถามภรรยาภรรยาบอกว่า โอ้หลับไปสามวันสามคืนนะครับเหมือนเหมือนตายแล้วเขาบอกว่าเนี่ย พระพระท่านเรียกให้ขึ้นมาจะฟื้นขึ้นมา นี่ครับทีนี้มาหา เจออาจารย์ก็มาเล่าให้อาจารย์ฟังอาจารย์ก็เลยมามานวดให้แกเดินได้บ้างอาจารย์ก็เช็คดูแล้วว่าโอ้เป็นเรื่องจริงพอดีเขาทำบุญกุศลไว้เยอะ เอ่อพระท่านก็คงจะมาบอกบอกบุญว่ายังไม่ถึงคาดนะเพราะอาจารย์ลุงคนนี้เขาทำบุญเยอะก็บอกว่า ให้กลับไปก่อนยังยังไม่ต้องมานะครับ แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งผู้หญิงนะครับสุภาพสตรีก็ตายไปสามวันสามคืนเหมือนกันนะครับเขาบอกอาจารย์เนี่ยไปเรียกเขาในเมืองยมโลกนะครับ แต่แต่ คุณคุณป้านี่เขานับถือพระศิวะนะครับอาจารย์ก็ครูบาอาจารย์ก็เป็นพระศิวะพระพรหมนารายณ์ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า องค์องค์มหาเทพท่านอาจจะเข้าไป ไปไปเรียก ให้กับยายป้านี่ขึ้นมาฟื้นใหม่ แต่ว่ายายป้านี่เขาเห็นว่าเป็นรูปรูปอาจารย์สุรัตน์นะครับองค์ไปเรียกนะครับ คือเขามี มีความผูกพันว่าให้อาจารย์สุรัตน์เนี่ย ช่วยอธิษฐานขอองค์มหาเทพให้มีชีวิตรอดให้อายุยืนนะครับ เขาก็เลย เขาก็เลยก็ไป นึกถึง อาจารย์สุรัตน์เดียวบอกว่าอาจารย์อาจารย์สุรัตน์เนี่ยไปเรียกเขาขึ้นมาบอกขึ้นไปขึ้นไปยังไม่ตายขึ้นไปเดินตามมาเดินตามมาจูงเข้าไปจูงพาไปเขาก็เดินตามมาจูงไปที่ ไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วเขาก็ หลังจากฟื้นมาพักฟื้นได้วันสองวันก็โทรศัพท์มาหาอาจารย์สุรัตน์บอกว่า อาจารย์สุรัตน์เนี่ย อ่า ไปเรียกเขาที่เมืองยมโลกเขาตายไปแล้วนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเคสหนึ่ง เคสหนึ่งแหละครับที่ อ่า ที่ ที่ตายแล้วฟื้นนะครับ ก็เลย
มากันเยอะเหมือนแบบสวดมนต์ไม่ต้องสวดมนต์สวดยาก
เล่าให้ให้กับพี่น้องนะครับพี่น้อง อันนี้อันนี้ก็ช่วงเวลามืดๆแล้วนะครับ ก็จะมีหลายเคสนะครับที่ตายแล้วฟื้นนะครับ ครับ บางคนบางคนบางคนตายไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองตายอ่ะวิญญาณก็ล่องลอยนะครับ มาที่โรงนะครับ บางทีอาจารย์ไปงานเนี่ยของเพื่อนเนี่ย ของเพื่อนหรือของญาติเนี่ยอาจารย์ก็จะมีมีเซนส์นะครับ คือคนตายก็จะวิญญาณก็จะมาเดินรอบๆโรงเนี่ย นะครับ นอกจากว่าทางญาติพี่น้องก็ทำบุญสวด สวดอ่าอ่าให้พระสวดสามวันสามคืนอะไรเนี่ยแล้วก็เขาจะรู้ตัวเขาตายนะครับ แล้วก็ส่งวิญญาณไป ก็ก็มีหลายเคสนะครับ อันนี้ก็ มาเล่าให้กับพี่น้องฟังนะครับ ช่วงนี้ อืม ก็จะมีอีกหลายเคสนะครับ ช่วงไม่ว่าจะเป็นเรื่องภูตผีปีศาจวิญญาณเนี่ย ถ้าเรามีมีทานศีลภาวนานะครับ มีพลังจิตนะครับ เราสามารถที่จะไปท่องเมืองนรกเมืองสวรรค์ได้นะครับ ด้วยพลังจิตเรา อย่างอย่างคนที่กินเหล้าสุรามากก็ตายก็ไปอยู่ใน กระทะทองแดงอาจารย์ก็ตามด้วยพลังจักรวาลนะก็เห็นในพระแดงกระทะทองแดงตะลุงนี่ตกกระทะกินเหล้ามากนะครับ แต่ในในโลกมนุษย์นี่เขาเขาเป็นโรคมะเร็งที่ที่ปาก แต่อาจารย์ดูแล้วเขาเป็นของวิบากกรรมกินเหล้ามากก็ตกนรกปรากฏว่าเขาก็ ภรรยาเขาก็บวชให้ไอ้องค์หนึ่งเขาขึ้นมาจากอ่า กระทะแล้วตอนนี้เขาเขาต้องบวชอีกสามองค์ก็ถึงจะพ้นจากขุมนรกนะครับ แล้วก็ได้รอไปผุดไปเกิด นะครับ ก็อย่างนี้ตอนนี้เขายังอยู่ในวนเวียนอยู่ในนรกภูมิอยู่ แต่อยู่ชั้นที่ สูงแล้วนะครับซึ่งเบาลงแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นวิเป็น คนกินสุรานะครับ บางคนก็เป็นร่างทรงนะครับ ไม่ไม่ปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ ก็รถชน รถชนแล้วก็ โดนกระจกตัดขาขาดรักษาพยาบาลไม่ถึงปีก็เสียชีวิต นะครับ ถึงแม้จะเป็นร่างทรงแต่ว่า ชะตาขาด อาจารย์เคยไปดูหมอว่าให้เอารูปภาพที่มีน้ำตกในออก แต่แกแกแกไม่ทำแกไม่สนใจแกคิดว่าแกเป็นเป็นอาจารย์นะครับ อีกทีนึง สุดท้ายแล้วแกก็ไม่รอดนะครับ ก็เป็นอาจารย์บอกให้แล้วให้ไปแก้ดวงชะตาให้ไปต่อดวงชะตาเขาไม่ทำ ก็ตอนนี้อยู่ในวิบากกรรมนะครับอยู่ในนรกภูมิ บางคนนี่ก็ ฆ่าตัวตายยิงตัวตายอย่างกรณีที่รู้จักนะตาลุน ศักดิ์เนี่ย ปรากฏว่ายิงตัวตายปรากฏว่าอยู่ในนรกภูมินะครับ อยู่ในภูเขาสูงเงียบนะครับ อยู่ในนั้นประมาณแปดสิบปีนรกนะครับ ตกตกนะตกใครที่ฆ่าตัวตายนี่ตกนรกนะครับ ครับ ก็จะมีวิบากกรรมอีกมากมายนะครับ ที่ ภูตผีปีศาจวิญญาณนะครับ ช่วงนี้ช่วงนี้ก็อ่ามันก็ใกล้ อ่ามืดแล้วครับ อาจารย์ก็เล่ามาหลายเคสแล้วนะครับ ส่วน ที่อาจารย์เจอมาเนี่ยบางทีอาจารย์เจอว่าผีเข้าเนี่ยอาจารย์ก็ใช้บางทีใช้พระ ใช้พระแล้วก็ใช้ สร้อยพระในสวมคอ แล้วก็บอกว่าคนที่โดนผีเข้าก็จะออก อันนี้ก็วิธีการไล่ผี บางทีอาจารย์ก็ใช้แหวนหมุนเนี่ยอย่างกรณีป้าเนี่ย โดนผีเข้าสามสี่ตัวเกาะเนี่ย ข้าพเจ้าก็เอาแหวนหมุนปรากฏว่าออกนะครับเพราะว่าเขาไปเดิน เดินไอ้ที่เปลี่ยวๆที่เป็นใกล้ๆต้นโพแล้วก็มีภูตผีปีศาจวิญญาณมันก็เกาะมาเพราะตัวเองเนี่ยไม่มีพลังจิต ไม่ได้แฝงพระนะครับ แล้วก็มีอาการตกใจดวงตกผีก็เข้าสิง ถ้าถ้าจะไม่แก้นะจะมันจะกินตัวนะครับกลายเป็นผีปอบถ้าอยู่เจ็ดวันเนี่ยตายนะครับ ก็มีหลายเคสเหมือนกันนะครับผีผีปอบเข้าเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยตายเลยพอออกปั๊บก็ตายเลย ครับก็เลยจะให้ฟังบางเคสเนี่ย บางเคสเนี่ยผีผีโควิดเนี่ยมันก็มีมีวิญญาณเหมือนกันนะครับมาเข้าใครปั๊บก็จะเอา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 ไปด้วย แต่ช่วงนี้ถ้าคนไหนมีบุญกุศลเนี่ยผีโควิดมันไม่ไม่มา พวกมันมีโรคประเภทมีวิญญาณร้ายเข้าเข้าด้วยมีโรคด้วยและวิญญาณร้ายเข้าด้วย นะครับอย่างเช่น โรคมะเร็งอะไรต่างๆเนี่ยวิญญาณเขามาเอาเอาไปนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ กึ่งพุทธกาลนี้เราก็ต้องมีการ ทำบุญสุนทานนะครับถือศีลภาวนานั่งกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับแล้วก็แผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้กับเทพพยดาอะไรต่างๆนี่เพราะฉะนั้น วิกฤตต่างๆนี่ไม่ว่าไม่ใช่ว่าวิกฤตของโลกวิกฤตของประเทศ วิกฤตของเมืองของบ้านอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นไปตามของโชคชะตานะครับ อ่ามัน กึ่งพุทธกาลมาแล้วเนี่ยจะมีเหตุภัยพิบัติมากมายนะครับถ้าพี่น้องถือศีลภาวนานะครับ อ่าสวดมนต์ภาวนาถือศีลมีการมั่นคงนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี่ จะต่ออายุได้จะแก้วิกฤตต่างๆได้พลังจักรวาลนี่ก็จะ ช่วยพี่น้องได้มากมายนะครับ ก็เลยท้ายนี้ก็เรียนพี่น้องมาหลายๆเคสแล้วครับ ก็หวังว่าอ่าเคสนี้ก็จะเป็นอ่าสัญจรนะครับสัญจรนอกสถานที่ครับอาจจะเป็นเนี่ยในซอยมืดหน่อยนะครับช่วงนี้ก็จะมืดแล้วนะครับก็เลย เนี่ยฮะในซอยนะครับให้ให้ดูรอบๆนะครับ นี่นะครับ ก็ นี่นะครับ ก็ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรายการอาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาลมาตลอดนะครับอาจารย์อาจารย์สุรัตน์ก็จะแนะนำนะครับให้คำปรึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านส่วนตัวหรือทางโทรศัพท์หรือให้ลงพื้นที่มาอาจารย์ก็แก้ปัญหาได้ นะครับด้วยด้วยพลังจักรวาลนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ ติดตามมานะครับอ่าช่วย กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับขอสวัสดีเพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีนะครับ จากอาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาลครับ